สวัสดีครับ วันนี้รายการ Actual Talk โดยสำนักงานคลังจังหวัดลำปาง เสนอเรื่องการสร้างข้อมูลหลักผู้ขายและการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขาย ระบบ New GFMIS Thai หนังสือกรมบัญชีกลางที่ กค 04143/ว441 ลงวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 โดยกำหนดให้หน่วยงานภาครัฐใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ เพื่อการตรวจสอบที่แม่นยำ ป้องกันการทุจริต และให้การเบิกจ่ายเงินทำได้รวดเร็วตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ข้อมูลหลักผู้ขาย คือข้อมูลของหน่วยงานผู้เบิก หรือเจ้าหนี้ หรือผู้มีสิทธิ์รับเงิน ประกอบด้วยชื่อ ที่อยู่ เลขประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ชื่อและเลขที่บัญชีธนาคาร เลขที่สัญญา และเงื่อนไขการชำระเงิน หน่วยงานของรัฐต้องเข้าระบบ New GFMIS Thai แล้วเลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง เลือกข้อมูลหลักผู้ขาย แล้วเลือก ผข 01 จากนั้นให้หน่วยงานต้องส่งแบบขออนุมัติ หรือแบบขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขายให้สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง พร้อมหลักฐานประกอบของผู้ขายที่มีการเซ็นรับรอง เพื่อให้สำนักงานคลังจังหวัดลำปางอนุมัติข้อมูลหลักผู้ขาย สำหรับประเด็นที่ทำให้การอนุมัติผู้ขายล่าช้ากว่ากำหนด เนื่องจาก ประเด็นที่ 1 กรอกข้อมูลหลักผู้ขายระบบ New GFMIS Thai ระบุที่อยู่ไม่ครบถ้วน เช่น ที่อยู่ไม่ระบุหมู่ ทำให้ต้องแก้ไขรายการก่อนอนุมัติผู้ขาย กรณีที่อยู่นิติบุคคลที่มีสาขา การบันทึกที่อยู่ในระบบ New GFMIS Thai ต้องเป็นที่อยู่ของนิติบุคคลของสำนักงานใหญ่เท่านั้น ประเด็นที่ 2 หน่วยงานต้องกรอกข้อมูลรหัสหน่วยงานให้ครบ 5 หลัก ดังตัวอย่างแบบนี้ ประเด็นที่ 3 หน่วยงานต้องแนบเอกสารหลักฐานประกอบต้องครบถ้วนถูกต้อง ประกอบด้วยสำเนารับรองนิติบุคคล บัตรประชาชน หรือหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ต้องลงนามรับรองสำเนาถูกต้องและประทับตราให้เรียบร้อยด้วยก่อนส่งนะครับ บัญชีธนาคารต้องมีรายการเคลื่อนไหวล่าสุดไม่เกิน 6 เดือนย้อนหลัง ชื่อบัญชีภาษาอังกฤษต้องถูกต้องตามธนาคาร หากหน่วยงานไม่ทราบให้ผู้ขายเขียนรายละเอียดพร้อมลงนามรับรองเป็นหลักฐาน หากบัญชีธนาคารผู้มีสิทธิ์มีสาขาธนาคารไม่ตรง เนื่องจากธนาคารยุบสาขาธนาคาร ให้ทำแบบเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขาย ลบบัญชีธนาคารสาขาเดิมและเพิ่มบัญชีธนาคารสาขาใหม่ ประเด็นที่ 4 ถ้าเข้าค้นหาระบบ New GFMIS Thai แล้วเจอข้อมูลผู้ขายแต่สถานะเป็นว่างและยืนยันแสดงว่า ผู้ขายเคยเป็นคู่สัญญากับราชการแล้ว แต่ยังไม่เคยดีลกับหน่วยงานของท่าน ให้ท่านกดจำลอง เพื่อเป็นการผูกข้อมูลหลักผู้ขายเข้ากับหน่วยงานของท่านก่อน ถึงจะเริ่มเบิกจ่ายเงินได้นะครับ ประเด็นที่ 5 กรณีมีการโอนสิทธิการรับเงิน เอกสารประกอบการพิจารณาอนุมัติข้อมูลหลักผู้ขายประกอบด้วย 1. เอกสารผู้ขายที่เป็นคู่สัญญาผู้โอนสิทธิการรับเงิน 2. สำเนาสัญญาการโอนสิทธิการรับเงิน 3. สำเนาหนังสือบอกกล่าวการโอนสิทธิเรียกร้อง 4. เอกสารผู้ขายที่เป็นผู้รับโอนสิทธิการรับเงิน แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> ติดตามข่าวสารด้านการเงินการคลังภาครัฐได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของสำนักงานคลังจังหวัดลำปางค่ะ